ครับอาจารย์ครับผม
เจริญพรเนาะเจริญพรเอ่อสุขุสุขคนเนาะ
ครับผม
อ่าทั้ง เอฟ ซี แอดมินพร้อมพุ่นล่ะ
ครับผม เห็นอาจารย์ลีโอว่าอาจารย์ฝันคักฝันแน่แท้ได้เป็นตัวคือวางสันจังว่าผมเฝ้าขึ้นมาสัมผัสนี่จะนี่เดี๋ยวนี้
อันฝันน่ะมันฝันอยู่แล้วฝันเมื่อคืนนี่
ฝันได้เป็นตัวอีหลีบ่ล่ะอาจารย์
ฝันเป็นโตเลย
เอ้า
เขาเขียนให้ใช้ฝ่ามือเลยไหม
เขียนให้ใส่ฝ่ามือ
แม่นฝ่ามือ
สามตัวรางวัลที่หนึ่งเลยบ่อาจารย์
สองโตสองโต
โอ้สองตัวโอ้ยสมมติเขียนให้สามตัวก็บ่เนาะพ่อกระเทิน
แม่น แต่ว่าคันสิตีตีเป็นสามโตก็ได้
ฮะ
ตีเป็นสามโตก็ได้
ตีเป็นสามตัวก็ได้
แม่นที่เว้าความฝันสู่ฟังก่อนฝันว่ามีเด็กน้อย
มีเด็กน้อย
เออฮัดจุกฮัดจุกเด็กน้อยฮัดจุกมาลักเอาเงิน
เด็กจุกกุมารทองสมออาจารย์ครับ
กุมารทองนี่ล่ะ มาลักเอาเงิน
อืม
มาลักเอาเงินลักเอาเงินสองพันเงินสองพันนี่
รักแล้วแล้วมาเขียนเลขให้โลดสมบัติ
บ่ลักเลยแล้วบัดนี้บัดนี้ก็เลยตื่นขึ้นมา
ครับ
มาเปิดเบิ่งกระเป๋าเจ้าของ
ครับ
เหลือเงินอยู่พันหา
เหลือเงินอยู่พันห้า
แม่น
อ่าแล้วเขียนหม่องใดยามใดสิเขียน
มันนี่เลี้ยวไป อันย่ำเขียนนี่ตอนแล่นไปดิแล่นน้ำแล่นน้ำผินแล่นน้ำเอาเงินขึ้นเนี่ยเงินสองพันเนี่ย
โอ้ครับ
แล่นน้ำมาบักจุกเนี่ย
อืม
แล่นน้ำมันก็แล่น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 ไปไปโดดน้ำสา
ครับ
อยู่ข้างหลังวัดโดดน้ำสาจุ่มเลย
อืม โดดน้ำสาแล้วขึ้นมาเขียนให้ทันทีเลยแน่คือนั่นเขียนแท้เดี๋ยวนี้
บ่ ยังบ่ บัดนี้โดดลงปุ๊บแม่นบ่
ครับ
บัดนี้ว่าเฉียวมือนี่ไปเศร้ามันขึ้นมา
ก้าวขึ้นมาเขียนให้เลย
บ่เศร้าลงไปยังบ่เขียน
มาขึ้น
เศร้าลงไปปุ๊บเศร้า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 อยู่แกงอยู่สิล่ะ
ครับ
บัดนี้ปูหนีบมือ
ปูหนีบมือ
ปูหนีบมือยกมือขึ้นมาเห็นเป็นตัวเลขเลยไหม
เห็นเป็นตัวเลขเลย
แม่นสองตัวเลย
สองตัว
แม่น
โอ้คือสิคักแต่น้องวันนี้บ่ก็บ่เคยฝันลักษณะนี้เห็นบ่อาจารย์
ยังบ่เคยยังบ่เคย
เคยบ่คันมีอ่าผู้ใดมาเขียนเป็นตัวเลขหรือว่าขึ้นอยู่ฝ่ามือที่ยังบ่เคยเขียน
ยังยังยังแต่ว่างวดนี้เขียนใส่ฝ่ามือเลยไหม
ครับผม
สองตัวแต่ว่าปีปูหนีบมือพร้อม
ครับผม บอกรถบ่อาจารย์วันนี้
โอ้ยอย่าฝากบอกเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปขอฝากบุญน้ำแน่
โอ้
ฝากบุญถึงเอฟซี
แต่ว่าสิบอกบ่คลิปนี่บอกบ่
บอกบอกบอกเพิ่นโลด้เพราะว่าเลขมันบ่หลายเลขแค่สองตัวนี่
โอ อื
ที่เพิ่นเขียนในฝ่ามือน่ะ
ม ครับ
แต่ว่าขอบอกบุญก่อนได้บ่
บอกบอกก่อนอาจจะนะมีหยังล่ะครับอาจารย์ครับ
ก็ก็สิขอบอกบุญกับ เอฟ ซี เนี่ยว่าเพราะว่ามันสิเข้าพรรษาแล้วจังซี่นะ
ครับผม
เข้าพรรษาแล้วก็สิขอบอกบุญว่ายังบ่มีเทียนเทียนจุดเข้าพรรษาจังซี่นะเทียนบ่พอ
เอามันก็ดีตัวมันก็เป็นเรื่องที่ดีตัวอาจารย์ผู้ใดอยากเจริญก้าวหน้าในชีวิตการงานบ่ว่าสิเป็นโชคลาภวาสนา
จ้ะ
การที่สร้างเทียนเข้าพรรษาเข้าวัดเข้าว่าเพิ่นสร้างเพื่อให้แสงสว่างของชีวิตเฮาเด้
จ้ะ
ให้มันดีบ่ว่าผู้ทำงานราชกงราชการจังซี้แม่นบ่
เอกชนแน่มื้อนี้
ทุกอย่างอะล่ะบ่ว่าสิเป็นก่อสร้างบ่ว่าสิหยังเพิ่นท่านเฮ็ดหยังท่าน ถ้าในเทียอ่าเทียนเข้าพรรษานี่
แม่น
เพื่อเป็นแสงสว่างนำทางให้ชีวิตสว่างไสวพบพ้อแต่สิ่งดีๆแต่นี่อาจารย์แต่ว่าเดี๋ยวนี้อาจารย์มีเทียนไปเดี๋ยวนี้ท่านได้จะครูไปตั้งแต่นี้มานี่
มีเทียนแล้วคันเล่มใหญ่ก็มีอยู่คู่หนึ่งเพิ่นส่งมาให้แล้ว
ว่าเพิ่นเรียนใหญ่ๆซ้ำใดครับอาจารย์
ก็สิเท่าขาขาแข้งเรานี่ล่ะ เท่าขวดโคก
จูดได้โดนปานใดเอ้าสมมุติว่าทอขาแข้งเฮานี่จูดได้โดนปานใดได้ได้โดนปานใดเบิดน่ะ
ได้ได้สามมื้อ
เอ้า เทียนเหลี่ยมทอขาแข้งนี่จูดสามมื้อเท่านั้นบ่เบิดน่ะ
สามมื้อเพราะว่าเราจุดอยู่ตลอดบูชา
โอ้
เข้าพรรษานี่อาจารย์ส่วนมากเข้าพรรษาอาจารย์สิจุดตลอดเดะ
ครับผมเอ้าเพิ่นเพิ่นบ่ดับจักเที่ยบ่เทียนเข้าพรรษา
บ่ดับบ่ดับบ่ดับ
ต้องจูดตลอดในระยะสามเดือนจูดตลอด
สามเดือน ทุกปีเลยตั้งแต่อ่าตั้งแต่
ครับผม
ตั้งแต่มาอยู่นี่ตั้งแต่สร้างพระพุทธรูปขึ้นมามีพระพุทธรูปขึ้นมานี่ประมาณ ประมาณแปดปีเจ็ดปีแปดปีก็สิจุดอยู่ตลอดเข้าพรรษาสามมื้อ
นี่บ่เพิ่นเอามาถวายนะอาจารย์
แม่นอันนี้เพิ่นเอามาถวาย เทียนเล่มน้อยอันนี้ก็สิได้อยู่สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
โอ้เนี่ยอันอันนี้อันเหลี่ยมซ้ำนี่สิได้อยู่สามชั่วโมง
แม่น
ซึ่งซึ่งเหลี่ยมน้อยเหลี่ยมใหญ่ก็บ่เป็นหยังก็สามารถที่ที่อนุโมทนาบุญมาได้นำคือกัน
ได้จ้ะ
แต่ว่าเหลี่ยมเหลี่ยมจังซี่นี่มันสิได้ มันสิบ่ได้เข้าเว้นกันพุ่นบ่นี่
คันคันจั่งซี้มันก็
เข้าเว้นกันทุกยี่สิบนาทีพุ่นบ่มาถามมาไต่
เที่ยวเปลี่ยนอยู่จั่งซี้แหล้ว
โอ้ยเนาะพระมีจักรูปมีสิบแปดรูปบ่อาจารย์
จั่งซี้ นี่ล่ะ สิบแปดรูป เพราะว่า
ว่างตารางเลยว่างตารางทุกยี่สิบนาทีนี่ฟ้าวพากันลุกมาเปลี่ยนเฮ็ดเว้นนะเฮ็ดข้าวยามนะ
ก็สิบ่มีญาติโยมซื้อให้เล่มใหญ่ๆแหน่หวา
อันนี้เฮาก็บ่รู้เนาะอันนี้ความหมายเฮาก็
จ้า
อ่า อนุโมทนาบุญนำเพิ่นอยู่ดอกสำหรับผู้อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลก็ได้แต่ว่าเฮาก็บ่สามารถสิรู้ได้ดอกว่าสิได้ทั้งมีมีแท้เพราะว่าผู้ใจบุญสุนทานเฮาหลาย
จ้า
อ่า
แต่ก็ฝาก
พี่น้องเฮามีอยากมีทุกคนล่ะอยากให้ชีวิตสว่างไสวเบิดนั่นล่ะอยากพบพ้อแต่สิ่งดีๆเบิดล่ะว่าแล้วก็ได้
ฝากถึง เอฟ ซี แหน่เนาะ
ครับผม
สุผู้สุคนได้ยินได้ฟังก็ผู้ใดสิร่วมบุญก็หรือว่าสิซื้อเป็นเทียนส่งมาทางวัดก็ได้
ซื้อเป็นเทียนส่งมาก็ได้
อ่าหรือว่าสิเป็นปัจจัยมาแต่ว่าให้แจ้งรายชื่อมาทางแอดมินนำ
อ่าหมายถึงจั่งใดครับผม
หมายถึงว่าคันผู้ใดบ่สะดวกก็ ก็เป็นปัจจัยมาจั่งซี้
อ๋อผู้ซื้อเทียนส่งมาเนี่ยซื้อซื้อนี่ให้เขียนติดเทียนเลยบ่อาจารย์
เขียนติดเทียนเลย
ซื้อเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
เขียน แม่นใส่เทียนเลย
เขียนติดเทียนมาเลย
แม่น
ส่งมา
ส่งมา
คันผู้บ่สะดวกให้ทางวัดจัดการให้มันบ่
จ้า
กะความหมายก็คือโอนจตุปัจจัยมาให้ทางวัดซื้อให้เฮาก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดใส่เทียนให้คือกัน
จ้า จ้าหรือว่าจะฝาก แอดมินก็ได้
ครับผม
บอกเพิ่นซื้อมาก็ได้จั่งซี้
อืมครับผมแต่ว่าบัดนี้ผม
อ่า
อยากเว้า อันนี้จักหน่อยเพราะว่าถือว่าการสร้างเทียนเข้าพรรษาแล้วนี่อยากเว้าจักหน่อยว่า อ่าช่วงเข้าพรรษาเนี่ย ถือว่าเป็นมงคลหลายเดะเพราะว่าสร้างเทียนเข้าพรรษาชื่อเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเราติดเทียนเพื่อสิมาไต่บูชาพระรัตนตรัย
บูชา
เนาะ
ตามหลักหยิกพร้อมหยิกอายุเจ้าของพร้อมมันคงดี
บู ก็โอ้หยิกอายุเจ้าของใส่เทียนพร้อม
แม่นหยิกตั้งแต่ปลายปลายปลายลงมาสมมุติว่าอายุเจ้าของสามสิบห้าก็หยิกเป็นสามสิบหก
โอ้ โอ้หยิกหยิกนำก่อขอเทียนนี่หยิกนำตัวเทียนนี่
แม่ แม่น
ให้ครบอายุให้เกินปีนึง
ครบเลย เกินปีหนึ่ง
อืม บัดนี้นี่เทียนที่เฮามาจุดบูชาพระรัตนตรัยก็มีกะสวดทำวัดเช้าทำวัดเย็นซุมื้อซุมื้อเนาะ
ซุมื้อ
นี่ล่ะมองสิได้กุศลใหญ่มองสิได้กุศลหลาย เนาะ
บางทีตอนเที่ยงก็มาสวดคือกันเข้าพรรษา
ตอนเที่ยงก็สวดบ่นี่
แม่น
ว่าคือพาผมเฮ็ดตัวที่แต่สวดฮอดยามเที่ยงวันนี้อย่าให้มีเวลาพักกินข้าวในตัวเว้ย เอาจะเอาแต่เช้ากับแลงซะอาจารย์อย่าฮอดกลางอย่าฮอดเที่ยง
บ่ บ่ นี่แหละถ้าไปปฏิบัติธรรมเพิ่นพาสวดจั่งซี้เนี่ย
สวดฮอดเที่ยง
เอ่อสวด เช้าสวดแลงแล้วก็ตอนเที่ยงมาก็มาปฏิบัติสวดจักเล็กจักน้อยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณจั่งซี้นะ
ครับผม
สวดไป
อ่าสำหรับไอ้ เอฟ ซี ผู้มีจิตศรัทธาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับผมเทียนใหญ่หรือว่าเทียนน้อยอันนี้เฮาก็บ่ได้ว่ากำหนดว่าต้องซื้อเล่มใหญ่ๆมาเด้อจังซั่นจังซี่บ่แม่น
จ้ะ
อ่า เล่มเท่าใดก็ถือว่าเป็นกุศลเป็นเทียนน้อยเนี่ยจังที่เอาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างนี่ก็อันนี้ก็เป็นกุศลคือกัน
จ้ะ ครับเป็นบุญ
ถือว่าเป็นเทียนประกอบไม่ใช่เทียนหลักเป็นเทียนประกอบเนาะเพิ่นอันนี้ก็ได้ใช้การใช้งานในวัดคือกันธูปเอาบ่อาจารย์
จ้ะ แต่ว่า ธูปคันมีก็เอาคือกัน
ธูปคันมีก็เอา
จ้ะคันมีคันผู้มีใจใส่ศรัทธาเนาะก็อย่างดี
เนาะ ครับผม
ใช้ได้คือกันแต่ว่าเทียนนี่ได้จุดตลอด
ครับ
สามเดือนนี่สามเดือนก็ประมาณเก้าสิบกว่ามื้อนี่ล่ะ
ครับบัดนี้เอาบัดนี้ผมขออนุญาตอธิบายแทรกอาจารย์จักหน่อย
จ้ะ
สำหรับผู้ เอฟ ซี ผู้ใจบุญสุนทานเนาะคันสมมุติว่า อ่าผู้ใดสิ ส่งเทียนมาให้วันต่อไปอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดติดเทียนนะครับ
หรือติดกล้องมากก็ได้บอกเพิ่นนะ
อ่า ติดกล้องมากก็ได้ติดเทียนคันติด
อืม
อ่าคันติดเทียนมากก็ดีแนวนึงเพราะว่าเฮาน่ะสิได้ใส่เล็บจิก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 
มา
จิกตามอายุเจ้าของสมมติว่าอายุสามสิบก็จิกมาสามสิบเอ็ด
เกินปีหนึ่ง อืม จ้ะ
อายุห้าสิบก็จิกมาห้าสิบเอ็ด
จ้ะอืม
อ่านะ เปลี่ยนสั้นคันคันสมมติว่าผู้ที่สะดวกส่งมาแต่ว่าผู้ว่าสะดวกส่งมาอ่าโอนจตุปัจจัยมาให้ทางวัดซื้อโอ้เทียนเข้าพรรษาเล่มใหญ่ๆทอ เสาเนี่ย เนาะสมมติว่า
<laughs> อย่าเล่น
ก็เอาชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดมาพร้อมอาจารย์เพิ่นก็สิได้สลักติดให้เลยอ่าให้ คุณแม่ใดพร้อมครอบครัวเกิดวันหยังหยังหยังเพิ่นก็สิแกะสลักติดเทียนให้
จ้ะ
อ่าเพื่อสิมาจุดบูชาพระรัตนตรัยบ่เขาเจ้าเอิ้น
คุณพระ จ้ะคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เฮานี่ล่ะ
ครับผม เอาบัดนี้
บอกเลยบ่
บอกเถาะเลขนะผมถ้าฟังโดนแล้วเด้
บอกเลยบ่
ครับผมยากนำเทียนเข้าพรรษาอยู่ตอนนี้ก็ได้ครับผม
บ่ แต่ว่าเพิ่นก็เขียนให้เขียนใส่มือยกมือขึ้นมาปูก็หนีบมือ
ครับผม
ปูหนีบมือจั่งซี้ล่ะ
ครับ
เพิ่นเขียนขึ้นมาให้ก็คือบอกเลยว่า
บอกโลดอาจารย์บอกโลด
อืมบอกเลยนะ
ครับ
แล้วแล้วบ่เขียนบ่รึว่าแปลเอาบ่
เว้าเลยอาจารย์เพิ่นถ้าฟังอยู่ เอฟ ซี ถ้าฟังเพิ่นสิจำบ่ดอกเลขตัวเดียวนึงเนาะ
เพิ่นเขียนให้เจ็ดห้าซื่อๆแม่น
เจ็ดห้า มันไปตรงกับเลขที่เฮาได้มาทั้งเบิดบ่บัดนี้อาจารย์
ก็ตรงกันอยู่เดะ
ตรงอยู่บ่
เจ็ดห้าสาม
ฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่
แม่น
โอ้อาจารย์ให้เจ็ดห้าสามไว้ตัวแล้วเนาะ
แม่น
โอ้แต่ว่ามันเป็นชุดหน้าเนาะ
แม่น
อ่าเมื่อคืนอ่าจุกมาเขียนใส่มือให้อาจารย์นี่ คือเจ็ดห้าเด้อพ่อพี่น้องเด้อเจ็ดห้าเท่านั้น
แต่ว่าปูหนีบมือนำแหม
ปูนี่มือ
แม่น
นะครับเป็นสามตัวตีลักษณะใดบัดนี้อาจารย์
แล้วไปตีปูเอาเนาะ
ปูเป็นแปดบ่อาจารย์
จั่งว่าคันอาจารย์ทำมันว่าปูเป็นแปด แม่นอยู่บ่
ปูแปดขาซั่นอาจารย์ทำวะ อาจารย์ทำฝัน <laughs> โอ้ ปูบ่นับกล้ามมันใส่บ่อันนั้นมือมันว่าซั่นแล้ววะ บ่แม่นขาปูมือปูว่าซั่นอะ
เออ
ก็ว่ากันไปแล้วแต่ผู้ใดเคยฝันจังไดก็สิพินิจพิจารณาไปตามส่วนนั่นล่ะ
จ้ะ
เนาะ อ่า
นี่แหละได้จั่งซี้ล่ะเพิ่นเขียนขึ้นมาเป็นตัวหนังสือแล้วเดะคันเพิ่นบ่ตั๋วเราอีก
ครับผม
อ่าซาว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 จั่งซี้ล่ะซาวนำหมอนั่นล่ะหมอบักจุกมันลักเงิน
ครับผม
ลักเงินสองพัน
ครับ
อืม ลักแล้วก็แล่นหนีพู้นน่ะโตนลง
สองพันนี่สิสองศูนย์เอามาแปะนำบ่อาจารย์
จักแล้ว ก็แปะก็ดีว่าจั่งใดก็ว่าไปตัวแปะนำก็ได้ตัว
ครับผม
ลักเงินสองพันเนาะ
แล้วเงินสองพัน
แม่น บักจุกนี่บักจุกนี่ บักจุกนี่มันเด็กน้อยเดะ
ครับ
เด็กน้อยมันก็ตายเดะ อ้าว ตายก็ศูนย์แล้ว
คำว่าบักจุกว่าแม่นกุมารทองบ่เว้าอยู่นี่
ก็นั่นล่ะกุมารทองนี่ล่ะ คันเราตีก็คือ
บักจุกนี่มันมันตายตายก็เป็นศูนย์บ่
แม่น
บักจุกเด็กน้อยก็หนึ่งสมองเฮ้ยจังไดตีตีจังไดอาจารย์เอาเอาเอาสิดุลพินิจอาจารย์เปรยๆดู
แต่ว่าที่แน่ๆเขาสิ ให้มันตีแท้ๆนี่เนาะคัน
ครับผม
ตีแท้ๆนี่ก็คือเจ็ดห้าศูนย์เท่านั้น
เจ็ดห้าศูนย์
แม่นจบ
อืมเจ็ดห้าศูนย์
แม่น
แปดบ่เกี่ยวของใดๆทั้งสิ้นเลย
แปดก็คือปู
ปูคือแปดเพราะว่าปูมีแปดขา <laughs> จารย์จารย์ทำอยู่ไสเอิ้นมาวิเคราะห์ปูแปดขา เอฟซีฟังเนาะโอ้ยมันเว้าแนวใดเบิ่งก็ได้ฮะ
เออ
เอาแต่แต่ว่าอาจารย์ทำก็ว่าฝันดีคัก
บ่
ได้แล้วได้เลขคักว่าซั่นว่า
อืม
อืม บัดนี้เมื่อวานนี่มี เอฟ ซี เพิ่นมาถวายกับข้าวกับน้ำไว้แต่เข้าพรรษาบ่ข้าวสารอาหารแห้งครับอาจารย์
มีมี มีเขาเจ้ามาต่อมาแต่เมืองเลย
ครับผม
เอาข้าวมาสองสอบ
ครับ
สองสอบที่เอ่อข้าวเปลือกเฮาที่สีหั้นนะ
ครับ
สองสอบแล้วก็มีบักฮุงนำบักฮุงห้วยมาม่าปลากระป๋อง
ครับ เพิ่นเอามาถวายไว้
เพิ่นนำมาถวายแล้วก็เพิ่นก็ถวายปัจจัยนำสองพัน
โอ้
เพิ่นมาแต่เมืองเลยพุ่นล่ะ
ครับผม
ก็ขออนุโมทนาบุญนำเพิ่นเนาะ
ครับผม
กับอีกชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งนี่มาแต่ทาง ได้บุก็มีมาม่าคือกัน
ครับผม
มาม่ากาแฟ
ครับผม
นี่ล่ะ
จังมื้อนี้แหล้วจังมื้อเช้านี่ฝนตกเนาะ ฝนตกพระไปบิณฑบาตบ่ได้ก็ได้อาหารอีพ่ออีแม่ที่เพิ่นเอามาอนุโมทนานำนี่แหละพอได้ฉันเช้าตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ครับตำบักหุ่ง
อ่า
กับปลากระป๋อง
ปลาบักหุ่งตำบักหุ่งปลากระป๋อง
ต้มมาม่า
ต้มมาม่าไปจั่งซั้นล่ะอีพ่ออีแม่เอ้ยเนาะนี่ล่ะคัน
จ้า
บ่มีผู้อนุโมทนาส่วนนี้มามื้อฝนตกจั่งซี้พระก็บ่ได้ฉันแล้วแต่มื้อนี้ก็ถือว่ายังโชคดีอ่าที่อีพ่ออีแม่เพิ่นเดินทางมาอนุโมทนาอาหารการกินไว้พระลูกวัดฉันเนาะสิบทั้งเบิดก็สิบแปดรูป
จ้า สิบแปดโล
อืมครับผมก็เลยเอ้าก็เลย ได้นี่อันนี้ล่ะเนาะเพราะมื้อเช้านี่ฝนตกแฮงเด้
ฝนตกแห้งแล้วมื้อเช้าไปบ่ได้ผู้ไปก็ไปอยู่เดะเนาะ
ครับผม ครับผมเอาวันนี้ทวนอีกจักบาทนะครับผมอาจารย์ครับ
อันเพิ่นเขียนให้ใส่มือเนี่ยปูหนีบมือนำ
ครับ
ลงไปเซาลงไปเซาอยู่หนองน้ำน่ะเซาเซาดึงบักกุดเซานำบักจุกหั้นนะ
ครับผม
มันโดดแล้วมันมุดน้ำ
ครับ
มันยกมือขึ้นมาเนี่ยเห็นเลขเจ็ดห้า
อื
ซื่อๆเจ็ดห้า
มครับ แต่ว่าเอาศูนย์มาใส่นี่คือ อ่าเอาง่ายๆว่าน้ำกุมารทองนี่เป็นเพิ่นที่เสียชีวิตไปแล้วนี่เนาะเพิ่นตายแล้วก็เลยตีเป็นน้ำศูนย์
จ้า น้ำศูนย์
ถ้าเป็นไปได้คือศูนย์เจ็ดห้า
แม่น
เนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
เอาครับผมเอาจังไดก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆที่ให้แนวทาง เอฟ ซี เฮา แฟนช่องเฮาก็ ชอบก็จัดขัดกะผ่านเด้
เนาะ
อ
ก็เป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางเนาะก็บ่ว่ากันเพราะว่าเพิ่นเขียนให้มันเห็นจังซี่เดะ
โยมเอ้ย ครับผม ครับ
เจ็ดห้านี่ซื่อๆก็เป็นแนวทางล่ะพิจารณาเบิ่งเอาเนาะก็อย่าถืออย่าโกรธอย่าโทษกันเนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
อ่านั่นล่ะ ก็สาธุมัน